มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆมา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  วันนี้ไปแล้วไปแล้วมาถึงแล้ว พริกจากสวนพริกจากสวนพริกสดสดน้ำจิ้มพริก วิไปได้ไก่นี่จะย่างไก่ใส่ตะไคร้มันหอมหอม ใส่ลงไปตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ย่างไก่ย่างไก่ไก่ย่าง Mix citron grass good ใช่ไหม Citron grass ปะนะ มาเด้อมาเด้อมีน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้ม พริกน้ำปลาหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้คือน้ำจิ้มไก่ ฝรั่งชอบชอบ sweet and sour เผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มอุปโฆษณาให้แม่พ่อยอีกตั้ง อันนี้น้ำจิ้ม international นะคะ มะระก็มาอีกแล้วมะระหวานหมดแล้วปีนี้นะคะมะระ นี่เพื่อนๆเขาก็แลกกันที่มีผักกาด กำลังจะตั้งหม้อต้มไอ้เขาเรียกอะไรต้ม ขึ้นช่ายหรือว่าจะลวก ใบผักกาดนะคะลวกจิ้มแจ่วก็แซ่บแซ่บแจ่วปลาร้าปลาร้า ไทย กินข้าวแล้วยังใครอยากกินไก่กินไก่ นะคะย่าง เวลาเราจะย่างเราก็หั่นตะไคร้ลงไปนะคะหั่นเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ย่างแล้วมันจะหอมหอมสูตรนี้สูตร Vivi นะคะ โปรฟีหมักไก่ หมักไก่บางทีเราหมักเป็นชิ้นหมักเป็นขาหมักเป็นปีก มันจะมีหลายท่อนนะคะแต่อันวันนี้จะเอาเป็นตัวตัวตัวตูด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 จองตูด จองตูดไก่เสียบตูดขาซ้ายเสียบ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 ตูดขวา บ้านเรา ตูดไก่ขายดับขายดีนะคะ ตูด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 มามามา ตั้งหม้อจะลวกผัก น้ำพริกดูพริกสดสด พริกกับพ่อแต่ว่าร้านอาหารไทยเขาอยากได้กระถางพริก Vivi ไปประดับประดาร้านเขาก็ไม่ยกไปโลดไม่ยกไปโลด ร้านอาหารไทยร้านลูกสาวนี่แหละไป เขานับถือเราเราก็ ผู้ใดอยากได้ยังก็มาเอาโลดปีนาก็ย้ายบ้านแล้วบ่อีลังขังขอบกับใครไม่อีลังขังขอบค่ะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด อังกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี ผู้ใดอยากก็มาเลย เดี๋ยวย่าง <laughs> เดี๋ยวย่างพะนะ ก็บอกไทยตกลาวจังสันวีวี ย่าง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 ไก่ปีกไก่ ปีกไก่ถูกเผา เราก็เอาไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เดี๋ยวจะลวกผักกาดนะ ใบผักกาดหมดแล้วมันหนาวแล้วก็จะเก็บสวน เก็บสวน next day summer ฤดูร้อนปีนี้ก็ประกาศแล้ว ก็จะประกาศขายบ้านแล้วค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแปลว่าจากไสวีวีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาจากร้านไทย พริกวีวีปลูกเองได้ พริกพริกพริกไปเลย เปิดเตาอบเลย เปิดเตาอบเลย เปิดเตาอบเลยนะคะ เปิดเตาอบ หมักไก่ ถ้าหมักไก่ก็จะประมาณ 200 แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ 200 องศา กดตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ กดตรงนี้แล้วก็พอให้มัน เพราะถ้าเขาดังตีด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 เราก็เอาไก่เข้าไปอบได้เลย ตู้อบเมืองนอก แต่บ้านเราย่างย่างธรรมชาติ ปีหน้าวีก็จะไปย่างใส่ จะไปทำบ้านสวน ย่างใส่ถ่านใส่ฟืนมันก็จะหอมเหมือนกันนะคะ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไปไปเลย กำลังตั้งแล้วนี่เปิดแล้ว เดี๋ยวก็เอาไก่เข้าไป เอาไก่เข้าไปย่างนะจ๊ะนะจ๊ะไก่จ๋า ไก่จ๋า ฉันรักตูดแล้วก็รักปีก รักกระดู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 กไก่มีแคลเซียมสูง ด้วย ฝรั่งก็กินเนื้อเนื้อไป เราก็กินกระดูกกระดูกกระดูกไป อุ้ยไข่อะไรอะสี อันนี้คือไข่ต้มนะคะ มีคนบอกว่า วิวีสีแดงสีเขียวไม่ว่า อันนี้คือไข่ต้ม ฝรั่งเขาจะต้มได้นาที minute ได้ไข่ข้างนอก ไข่จะเป็นเนื้อยางมะตูมมากนะคะ ไข่ที่ทาสีก็หมายถึงว่าไข่ต้ม ไข่ต้ม ต้มไข่ ไปเลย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  พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาพริกสดสดไป เดี๋ยวรอให้มันดังตีดก่อน เราก็เอาไก่เข้าไปอบเลยค่ะ ไก่ย่างถูกเผา เราจะเอาไม้เสียบบ้านเราย่างใส่ หีบ <laughs> เอาหีบปะนะ ไม้ไผ่ก็จะมาเสียบแล้วก็ย่างเป็นตัวเป็นตัวนะคะ เมืองนอกไม่มีไม้ไผ่เราก็ย่างใส่เตาอบ มันก็อร่อยสุดยอดเหลือง เหลืองได้มาตรฐานว่าซ่านปะปะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะลวกผักก่อนนะ ลวกผักกาดก่อนผักมันเยอะ เก็บสวนแล้วมันก็จะมีใบผักกาด ใบผักกาดยอดผักกาดก็เอามาลวกเนาะ ต้มจืดหมดแล้ว เพื่อนคนไทยเพื่อนคนหนึ่งเขาอยู่ห่างจาก Vivi ประมาณ10 นาทีเขาชอบเอาผักมาให้ด้วย เพราะว่าสวนเขาใหญ่ ปีหน้าก็เกษียณเหมือนกันเขาปลูกเนี่ยเขาปลูกอะไรลูกไอ้เนี่ยลูกมะละหวานเนี่ย ก็ปลูกลูกมะละหวานเขาจะเอามาให้มะละหวาน Vivi ปลูกแต่ดอกไม้กับพริกกับผักอีตู ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยจวดจวดจาดฟาดบึ้ม